สวัสดีครับ AISPLAY นำทุกท่านไปที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ครับติดตามชมการถ่ายทอดสด ฟุตบอลรีโว่ลีกคัพรอบ 2 หรือว่ารอบ 16 ทีมสุดท้ายครับเป็นเกมระหว่างเชียงใหม่ FC เจอกับขอนแก่นยูไนเต็ดครับ เกมเริ่มนะครับเจ้าถิ่นเชียงใหม่ FC ครับในชุดสีน้ำเงินบุกจากซ้ายไปขวาครับเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับ หนีตกชั้นนะครับบอมเข้าไปลูกนี้โขกมาได้ยิงสวนแล้วก็ติดครับ ยังได้ยิงอีกทีหนึ่งข้ามคานครับโอ้โห โอกาสครั้งแรกในเกมนี้เป็นของเจ้าถิ่นเชียงใหม่ครับ
ไม่ถึง5นาทีนะครับเชียงใหม่นี่ต้องบอกว่าโอ้โห เนี่ยครับยิงจังหวะแรกติดครับแล้วได้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ข้ามคานออกไปครับ วัดชัยชัดชัยนะครับยิงจังหวะแรกแม่
เสียบอลง่ายๆครับ เอาละครับตะวันมีพื้นที่ตะวันโคสโพมองด้านในไหลไปลูกนี้อมรเทพเข้าสายยิงลูกนี้ปัดไปได้ครับโอ้โห เชียงใหม่เกือบขึ้นนำอีกแล้วครับ
ดาวรุ่งอายุ18เองนะครับโอ้โหไม่ล้ำหน้าด้วยครับลูกนี้เนี่ยครับล็อกลูกนี้ครับแล้วซัดด้วยซ้ายโอ้โหแต่ว่าเฉลิมพัฒน์นี่ล้มตัวปัดไว้ได้ครับนี่ครับ เกือบไปครับโอ้โหทักทายเจ็บๆเลยครับ
สราวิน เปิดติดลูกนี้ บอลไปเข้าทางเอเซจารีครับขึ้นมา3คนไหลมาที่วิลสันเมโลยิงลูกนี้โอ้ไม่เข้ากรอบครับ โอ้ขอนแก่นก็ได้โอกาสครั้งแรกเกือบขึ้นนำเหมือนกัน
เตะมาแล้วไปอัด วิสันเมโลครับแล้ว เกี่ยวได้โดยเอสเซจารีครับแล้วไหลมาให้วิสันยิงด้วยซ้ายครับแต่ว่าบอลมันติดสายก้อยครับโค้งออกไปเฉยเลยครับ
ใช้เวลาปรับจูนนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นร่วมกันอ้าวแล้วสื่อสารไม่ดีทะลุขึ้นมาแล้วครับชาติชายปาดเข้าในยิงลูกเดียวบอลลูเสาสองออกไปครับโอ้
โอ้โห
เชียงใหม่ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับอมรเทพเมืองดีอีกแล้ว
เกือบมาผิดพลาดเองนะครับ ขอนแก่นแล้วบอลนั้นหลุดมาที่รณยศครับปาดมาหน้าประตูแล้วยิงครับอมรเทพลูกนี้ กะเล่นเสาไกลเลยครับ แม่แต่ มันโดน บิดไปนิดนึงนะครับ
ทางขวาทันไหมครับ ยังทันครับราชาตะแล้วเปิดมาลูกนี้เอารับหลุดแล้วโอ้สกัดทิ้งได้ทันโอ้
โอ้ โห
โอ้สุดท้ายเสียฟาวครับโอ้โห
เนี่ยครับจังหวะเปิดเข้ามาเนี่ยมัน ออกมาตัดบอลนี่ปลายมือนะครับโอ้โหแล้ว นี่พัดพยายามที่จะเข้าไปยิงนะครับแต่ว่าปิยะชนกอีกแล้วครับ
เอเลฟ ให้มาเอาจับบอลไม่ดีซะอีก บอลยังเข้าทางเอเลฟ หลังสุดเลยครับเฉลิมพัฒน์เอาเสียหลักล้มแล้วยังไงครับโอ้โห
เอ้า โอ้โห
โอ้โห คู่นี้
โอ้
เผลอไม่ได้ครับ
ทั้งคู่เลยนะครับผู้รักษาประตูแม่ ก่อนหน้านี้ครับนราวิทย์ออกมาตัดบอลไม่ดีครับและจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วลื่นครับเฉลิมพัฒน์เกือบไปทั้งสองทีมเลยครับโอ้โหเนี่ยครับ สนาม มันลื่นนะครับ
มาอีกแล้วครับชัดชัยยังไม่ออกปาดเข้ามาติดอภิสิทธิ์ เก็บได้ล็อกหลบแล้วก็ถึงสลังหักกลับมาจับที่หนึ่งยิงลูกนี้โอ้ไม่ตรงตัวครับ
โอ้โห
โอ้เชียงใหม่ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับรณยศ
ผมมิ้นนะครับนี่ครับจังหวะที่ เบิดเข้ามาแล้วเป็นเนี่ยครับอมรเทพบอลมันติดเท้าไปนิดนึงครับมันง้างไม่เต็มที่ครับ
อภิสิทธิ์ วางมาเอ้า แม่เอลเจสันที่ถึงก่อนด้วยแล้วหลอกทีหนึ่งโยกออกเข้าขวายิงลูกนี้โอ้บอลเฉียดเสานิดเดียวครับ
โอ้ โห
โอกาสทองของขอนแก่นยูไนเต็ดครับ
ขอนแก่นยูไนเต็ดเลยเนี่ยนะครับกองหลังพลาดแล้วนะครับสลาวุธแล้วมาดวลกับปิยชนกและมีโอกาสยิงลูกนี้หักมากไปหน่อยครับ โอ้โห นะครับ แต่ก็ต้องชมนราวิทย์ด้วยนะครับยืนปิดมุมไว้แล้ว
ครับ อมรเทพดีดเอาละครับตะวันจังหวะสวนโอ้ขึ้นมาเป็นแผงครับเชียงใหม่4-4 ตะวันไหลมารณยศปาดเข้าในตะวันยิงลูกนี้โอ้เข้าไปเลยครับนิ่มๆครับจังหวะสวนกลับของเชียงใหม่ FC ครับขึ้นนำแล้ว 1-0 ครับจากตะวันโคสุโพ
นี่จังหวะนี้ครับ พาบอลมานะครับ อภิสิทธิ์นี่พยายามจี้อยู่นะครับแต่ว่าไม่มาที่รณยศปาดกลับไปที่ตะวันครับแปะเล่นทางเข้าไปง่ายๆครับ เรียบร้อยครับเชียงใหม่เจ้าถิ่นครับขึ้นนำ1-0ครับ
ประตูที่2นะครับของ ตะวันโคสุโพ ในรายการนี้ครับ นี่ก็เพิ่งยิงใน ไทยลีก2มาด้วยครับในช่วงสุดสัปดาห์ วิลสันเมโลเข้าในชิงคืนวิลสันเมโลโยกเข้าขวาเปิดเข้ามาลูกนี้โอ้ปัดไม่ได้ครับแม่เอลเซซารีนั้นรอโขกอยู่
ชมภาพช้านะครับจังหวะที่ทำชิ่งกันมาครับวิชากรครับแล้ว เมลโลมงครับขออภัยครับเป็นอาเซเจรี่นะครับตั้งคอเรามงเลยแม่แต่ว่าคนนี้ครับนาราวิทย์ออกมาชกทิ้งไว้ได้ครับ
ข้ามฟากแล้วครับ อมรเทพพักอกลงเอาแล้วครับอมรเทพ เข้าขวาปั่นลูกนี้บอลเฉียดเสาออกไปครับโอ้วันนี้ไม่ยังไม่ใช่วันของอมรเทพเมืองดีครับครับ
โอ้โห ที่แบบจัดๆเลยนะครับชมภาพช้าครับเนี่ยครับเอาบอลลงพื้นดีด้วยครับแล้วพยายามจะยิงด้วยซ้ายแต่ว่าไม่ถนัดครับขอเข้าขวาดีกว่าปั่นโอ้โหเล่นทางลูกนี้ครับ
ครับ
โอ้ไปฉลับนิดนึงครับ
ครับ
โอ้โหนี่ถ้าไม่ฉลับนี่มันวิถีมัน พุ่งไปแล้วนะครับ วรากรวอกลางนี้ลงไปแทน เฟลโลครับโอ้โหแล้วเรียบร้อยเลย
โขกลูกนี้เอาโอ้โห โอ้ 2-0ครับเอาจนได้ครับอมรเทพเมืองดีครับ
เป็นฟรีคิกเปิดเข้ามานะครับมงตั้งมาครับแล้วก็เป็นเนี่ยครับ เอาจนได้ครับอมรเทพเมืองดีครับ เป็นสลาวุธนะครับที่เติมเกมรุกขึ้นมาแล้วมงตั้งให้ครับมงจ่อๆเลยครับลูกนี้ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาครับ
เชียงใหม่ FC ครับก็พลิกล็อกครับชนะขอนแก่นยูไนเต็ดได้2-0นะครับแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับ